ค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูในเรื่องของการป้องกันปราบปรามการทำผิดกฎหมายทางทะเลกันบ้างนะคะ ซึ่งทางศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล จังหวัดนราธิวาสค่ะ ได้บูรณาการ 7 หน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องออกตรวจทางทะเลเพื่อเป็นการป้องกันป้องปรามการกระทำผิดกฎหมายทางทะเลค่ะ นาวาเอกาศบุญวิทยารองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดนราธิวาสนำเจ้าหน้าที่จาก 7 หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสื่อมวลชนค่ะ ลงเรือตรวจการรอน531 และเรือตรวจประมงทะเล 226 นะคะ ออกตรวจในพื้นที่ทางทะเลจังหวัดนราธิวาส พื้นที่ปฏิบัติการอำเภอเมืองนราธิวาสถึงอำเภอตากใบค่ะ ซึ่งเป็นสุดเขตแดนทะเลไทยมาเลเซีย เพื่อตรวจตราป้องกันป้องปรามการกระทำผิดกฎหมายในทะเลนะคะ รวมถึงติดตามการตรวจตราเรือต่างๆด้วย
ค่ะด้านรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลค่ะจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่า การออกตรวจในครั้งนี้ค่ะดำเนินการภายใต้ภารกิจหลักในการป้องกันภัย 9 ด้านของศรชล พร้อมบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามทางทะเล เช่นการลักลอบนำสิ่งของผิดกฎหมายเข้าประเทศ การบังคับใช้แรงงาน การค้ามนุษย์ในทะเล การทำประมงที่ผิดกฎหมาย จากการสุ่มตรวจเรือประมงพาณิชย์ในระยะ 10 ไมล์ทะเลนะคะ ไม่พบการกระทำผิดกฎหมายแต่อย่างใดค่ะ